กับสวัสดีครับมิตรที่รักแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับท่านที่ชื่นชอบมวยทุกท่านนะครับกลับมาพบกับช่องวิเคราะห์วิจารณ์มวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับช่องวิเคราะห์วิจารณ์มวยสืบลึกสืบจริงนะครับทุกคู่ทุกรอบทุกเวทีนะครับไม่มีกักนะครับ มีข้อมูลมวยเด็ดมวยน่าเล่นมวยน่าลอง มาให้ทัศนวิจารณ์นะครับเอาไปกดเด็ดกดพักยกกันได้นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกพลังใหม่ครับวันพุธที่ 18 มิถุนายน พศ 2568 นะครับ ที่เวทีมวยราชดำเนินเริ่ม 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ คู่ที่ 1 ครับ ลำทมินครับ ปืนล้านนาครับ พิกัด 116 ปอนด์สร้างได้ 116.5 ลด 0.5 นะครับ พบกับแก่นคูณสอสกุลเพชรนะครับ 116 ปอนด์ เท่าพิกัดนะครับคู่นี้ชอบไปที่ แก่นคูณสอสกุลเพชรครับจะเอาชนะลำทมิน ปืนล้านนาไปได้ครับคู่ 2 ครับ ภูผาเบียมวยไทยครับพิกัด 118 ปอนด์สร้างได้ 118.5 ลด 0.5 ครับ พบกับสิทธิไซสอประสบโชคนะครับพิกัด 118 ปอนด์ ช่างได้ 118 ช่างได้ 120 ช่างได้ 120 ลด 2.8 นะครับคู่นี้ชอบไปที่ภูผา เอนนี่มวยไทยครับจะเอาชนะ สิทธิชัยสอประสบโชคไปได้ครับ คู่ 3 ครับเควิน มาดิเนียนมาตีเอสครับ พิกัด 112 ปอนด์ช่างได้ตามพิกัดครับพบกับทัพพยา ชินดี้มวยไทยนะครับ 112 ปอนด์เท่ากันครับคู่นี้ชอบไปที่เควินครับจะเอาชนะทัพพยาไปได้ครับคู่ 4 ครับ ชาติมังกรช.5 พยัคฆ์ น้ำหนัก138 ปอนด์นะครับช่างได้ 139 ลด 1.1 นะครับคู่นี้เป็นการต่อน้ำหนักกันนะครับพบกับ ลำน้ำโขง BN มวยไทยนะครับ คู่นี้ผมชอบไปที่ดำน้ำโขงครับจะเอาชนะชาติพยัคฆ์ไปได้ครับ มวยชอบ 2 ตัวครับชอบดำน้ำโขง BN มวยไทยแล้วก็ เควินครับ 2 ตัวเน้นๆนะครับเป็นไงบ้างครับถ้าชอบการวิเคราะห์วิจารณ์แบบผมตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพิเศษถ้าท่านอยากได้มวยเด็ดก่อนใครกดเข้าร่วมที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยครับ หรือแอดไปที่ PKJ168 นะครับอย่าลืมใส่แอดนะครับเราจะมีวิเคราะห์วิจารณ์สดตรงก่อนใครส่งให้ทุกวันครับเพราะมวยเด็ดมวยหน้าเล่นมวยหน้าลองส่งให้ครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับคลิปหน้ากับมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ